รายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
Z T V.
สนับสนุนโดย เอ เจ ดี วี ดี Home Theater กระหึ่มไม่แพ้ใคร เอ เจ ดี วี ดี พระเอกตัวจริง เนียนเลยคอลลาเจนคอฟฟี่มีคอลลาเจนและวิตามินซีจาก Nature Gift เอ เจ ดี วี ดี Home Theater และเครื่องเล่นคาราโอเกะ ยิ่งใหญ่ขึ้นยิ่งให้คุณได้มากขึ้นอีกที่ Big C และ Big C Extra The Longest Mascara จาก Maybelline New York
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ได้เวลามาอัปเดตสถานที่ท่องเที่ยว นวัตกรรมความงาม และเรื่องราวฮอตฮิตกับ A และ Z ที วี กันแล้วนะคะ เริ่มต้นแซดช่วงแรกในวันเสาร์สบายๆแบบนี้นะคะ เราต้องไปท่องเที่ยวกันก่อนค่ะ ไปแซดกันได้เลยค่ะ
Z Travel ได้เวลาไปท่องเที่ยวกันอีกแล้วค่ะ โดยบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัด ผู้นำด้านการจัดกิจกรรมการขับรถอย่างประหยัดน้ำมันในรูปแบบต่างๆ ทั้งเส้นทางในประเทศ เส้นทางระหว่างประเทศ และเส้นทางในต่างประเทศ มีความต้องการรณรงค์ให้ผู้ใช้รถชาวไทย ใช้น้ำมันทุกหยดอย่างคุ้มค่า และมีประสิทธิภาพสูงสุดค่ะ จึงได้จัดคาราวานท่องเที่ยวประหยัดน้ำมัน อีซูซุอินไซต์ น้ำมันถังเดียวเที่ยวสุดแหลมมาลายู กระบี่ยะโฮบารู เส้นทาง หนึ่งพันสามร้อยสิบสอง กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางทั้งสิ้น สาม วัน แบ่งเป็น สาม ช่วง พร้อมแล้วไปลุยกันเลยค่ะ ช่วงที่หนึ่ง เส้นทางกระบี่อาลอเซตา ระยะทาง ห้าร้อยยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร ผ่านจังหวัดสุราษฎร์ธานี พัทลุง นครศรีธรรมราช ซึ่งเส้นทางนั้นขึ้นชื่อในเรื่องความคดเคี้ยว เป็นทางขึ้นลงเขาอย่างต่อเนื่อง จากนั้นเดินทางมุ่งหน้าสู่ด่านสะเดาจังหวัดสงขลา ซึ่งมีรถเข้าออกด่านมากเป็นพิเศษ เพื่อเดินทางสู่เมืองอาลอเซตา เมืองหลวงของรัฐเคดา ก็ต้องพบกับการจราจรที่หนาแน่น เพราะเป็นช่วงเวลาเลิกงาน ช่วงที่สอง เส้นทางอาลอเซตาปุตราจายา ระยะทาง สี่ร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตร เริ่มต้นวันใหม่ด้วยการเดินทางสบายๆ ใช้เส้นทางไฮเวย์ ต้องฝ่าการจราจรพลุกพล่านในตัวเมือง ระหว่างทางได้แวะที่จุดพักรถหลายต่อหลายช่วง เพื่อผ่อนคลาย ก่อนมุ่งหน้าสู่เมืองปุตราจายา ศูนย์กลางเมืองราชการแห่งใหม่ของมาเลเซีย ที่ยิ่งใหญ่อลังการด้วยสถาปัตยกรรมที่ล้ำสมัย แต่ยังไว้ซึ่งศิลปะแบบมาเลเซียช่วงบ่ายๆก็ได้ไปชมสถานที่ต่างๆ อาทิ มัสยิดปุตรา หรือที่รู้จักกันในนามมัสยิดสีชมพู รวมถึงตึกรัฐสภาอีกด้วยค่ะ ช่วงที่ สาม เส้นปุตราจายายะโฮบารู ระยะทาง สามร้อยยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร เป็นช่วงสุดท้ายของการเดินทาง ที่เหล่านักขับต่างขับมาด้วยความสบายใจ ผ่านขุนเขามากมาย ก่อนจะตัดเข้าสู่เมืองยะโฮบารู เมืองหลวงของรัฐยะโฮ เมืองใหญ่อันดับสองรองจากกัวลาลัมเปอร์ ระหว่างเส้นทางขบวนต้องเผชิญกับปริมาณรถจำนวนมาก ขบวนคาราวานก็เดินทางถึงจุดสิ้นสุด ที่จัตุรัสหอนาฬิกาเมืองยะโฮบารู ได้ตรงตามกำหนด มีคณะผู้บริหารจากอีซูซุมารอต้อนรับความสำเร็จของคาราวานด้วยค่ะ
เราสามารถที่จะเรียนรู้ได้โดยที่ใช้รถ ระวังมากยิ่งขึ้น แต่ว่าเราก็ใช้ได้ในสถานการณ์ปกติของเราที่ใช้ เพียงแต่เราเพิ่มความระวังในการใช้
ไปด้วยความใจเย็นก็ความเร็วก็ใช้อยู่ในประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย นี่กำลังดีครับผม แล้วก็ได้ได้รับความปลอดภัยครับบนท้องถนนครับ
ดีใจอะค่ะ เราเป็นผู้หญิงนะ เราก็ยังทำได้เหมือนเอ่อเหมือนผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก่อนหน้านี้ก็จะแบบว่าเราจะทำได้ไหมพี่ๆเก่งๆกันทั้งนั้นเลยอะค่ะ
ท่านประธานบอกว่าวันนี้นะคะท่านประธานรู้สึกภูมิใจมากกับความสำเร็จของ Isuzu ในการจัดนะคะคาราวานแบบประหยัดน้ำมันติดต่อกันมาเป็นปีที่ สิบห้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งปีนี้ หนึ่งพันสามร้อยสิบสอง กิโลเมตรนั้น เป็นระยะทางไกลที่สุดตั้งแต่เราเคยจัดมานะคะ และท่านประธานก็ได้ดูรถ All New Isuzu D-Max ทั้ง แปด คันแล้วปรากฏว่าน้ำมันยังเหลืออยู่นะคะ หนึ่งในสี่ถังนะคะ ก็แสดงว่าปีหน้านั้นเราสามารถที่จะแล่นได้ระยะทางไกลกว่านี้ท่านประธานมั่นใจขนาดนั้นค่ะ
ทริปนี้สร้างความประทับใจให้กับทุกคน กิจกรรมดีๆแบบนี้มีอีกอย่างแน่นอน มาอัปเดตไลฟ์สไตล์ชีวิตแบบนี้กันได้ไหมนะคะ
เท่ ลุย ลงตัว ใหม่ All New Isuzu D-Max V-Cross
ท่องเที่ยวกันไปแล้วนะคะ ช่วงหน้ากลับมาอัปเดตนวัตกรรมความงามกันใน Beauty Update สักครู่ค่ะ
Z ที วี
ชื่อเสียงการก่อถนนของ Isuzu เริ่มต้นที่การออกแบบ ฐานล้อและช่วงล้อกว้างกว่า ตำแหน่งเครื่องยนต์เยื้องหลังเพลาหน้า แหนบหลังยาว นุ่มนวล ช่วงล่าง iGrip ทรงตัวกริบใน All New Isuzu D-Max เท่านั้น ยิ้มรับเงื่อนไขพิเศษ วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้
เจอแล้ว แป้งขั้นเทพที่ตอบทุกความต้องการ Clear Smooth All in One จาก Maybelline New York ด้วยอณูแป้งเล็กละเอียดที่ช่วยดูดซับความมันให้ผิวกระจ่างใส หน้าไม่มัน นี่แหละ แป้งขั้นเทพ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท ตลอดสิงหาคมนี้จาก Maybelline New York เครื่องสำอางอันดับหนึ่งของโลก
ทำไมนะ หลายคนต้องทนลำบาก แต่ยังคงมุ่งมั่น รอยยิ้มเหล่านี้คือคำตอบ ใหม่ All New Isuzu D-Max V-Cross V Volunteer V-Cross
ยิ้มรับเงื่อนไขพิเศษ วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้
นี่คือผู้หญิงที่ดื่มกาแฟเนเจอร์กิฟต์
เชิญเลยจ้ะ
และถ้ามีคอลลาเจนด้วย
เท่าไหร่คะ
คอลลาเจน Coffee จาก Nature Gift
หน้าดูบานมากอะ
คิดว่าตัวเองยังดูดีไม่พออ่ะ
นิติพล Makeover
อยากเกาหลี
สวยแล้วนะคะ แต่อยากสวยกว่านี้อีก นิติพล Makeover สวยอย่างใหม่ไม่ต้องศัลยกรรม นิติพล Makeover
ได้เวลามาอัปเดตนวัตกรรมความงามที่จะทำให้ทุกความสวยเป็นไปได้กับ Beauty Update กันแล้วนะคะ แต่วันนี้จะเป็นเรื่องอะไรนั้นไปแซดกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง
สวัสดีค่ะ
Beauty Update
ทุกความสวยเป็นไปได้กับนิติพลนะคะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับศัตรูของผิวคล้ำกันค่ะพี่เอ
โอ้โห พูดถึงเรื่องนี้ต้องคนนี้เลยค่ะ เพราะว่า
<laughs>
สมัยเด็กๆเนี่ยนะคะเคยสงสัยมากว่าทำไมเราถึงผิวคล้ำก็เดาไปต่างๆนานานะคะ
ค่ะ ค่ะ
แต่พอเราโตขึ้นเราถึงเข้าใจว่ามันเป็นเพราะว่ากรรมพันธุ์ สาเหตุหลักๆนะคะ ที่ทำให้ผิวของคนเราคล้ำนะคะ นั่นก็เกิดจากรังสีอัลตราไวโอเลตชนิด A และ B ค่ะ
อ๋อ ที่เขาเรียกกันว่ารังสี ยู วี เอ และรังสี ยู วี บี หรือเปล่าคะ
ใช่แล้วค่ะมารู้จักกับรังสี
อืม
ยู วี เอ กันก่อนนะคะ รังสีชนิดนี้นะคะ เป็นรังสีที่มีช่วงคลื่นยาว พลังงานต่ำนะคะ
ค่ะ
จะกระตุ้นให้เซลล์ผิวหนังสร้างเม็ดสีเมลานินโดยตรงนะคะ ทำให้ผิวของเราคล้ำนะคะ แล้วก็เกิดฝ้าเกิดกระได้ด้วยค่ะ
ส่วนที่สองนะคะ รังสี ยู วี บี นะคะ เป็นคลื่นสั้นค่ะ แต่ว่าให้พลังงานสูงนะคะ การทำงานของเขาค่ะ จะประสานกับเม็ดสีเมลานินในการรับส่งนะคะ ซึ่งทำให้ผิวคล้ำเช่นเดียวกันค่ะ
นี่แหละค่ะ เป็นเจ้าตัวร้ายทำให้ผิวของเราคล้ำนะคะ นอกจากนั้นยังเป็นอันตรายต่อผิวของเราได้ด้วยนะคะ
ค่ะ
ถ้าเป็นสาวๆอย่างเราเจอแดดเราก็วิ่งหนีวิ่งหลบก็ได้อันนี้ก็ดูไม่เป็นไร
<laughs> แน่นอนค่ะ
แต่ถ้าเป็นหนุ่มๆ เจอแดดแล้ววิ่งหลบเนี่ยอาจจะดูไม่เท่สักเท่าไหร่ แล้วแบบนี้นะคะ หนุ่มๆเขาจะจัดการกับศัตรูร้ายของผิวได้อย่างไร อยากรู้กันแล้วใช่ไหมล่ะคะ
รังสี ยู วี เอ ซึ่งมีอยู่ในแสงแดดนั้น นอกจากจะทำให้ผิวเข้มขึ้นแล้ว ยังทำให้เกิดฝ้ากระ และรังสีตัวนี้ยังสามารถที่จะทะลุลงไปในชั้นผิวหนังแท้ ทำลายคอลลาเจน ทำให้ผิวของเรานั้นเกิดริ้วรอยก่อนวัยอันควรนะคะ นอกจากนี้ยังมีรังสี ยู วี บี ซึ่งเป็นรังสีคลื่นสั้นกว่า ยู วี เอ มีความอันตรายมากกว่า ทำให้ผิวของเรานั้นเกิดการไหม้ และยังทำให้เกิดมะเร็งผิวหนังได้อีกด้วยค่ะ เราจึงควรหลีกเลี่ยงและป้องกันอันตรายที่เกิดขึ้นจากแสงแดดนะคะ สำหรับคุณผู้ชายซึ่งอาจจะไม่ชอบการบำรุงผิวหลายๆขั้นตอน For Men Series ซึ่งเหมาะกับสภาพผิวของหนุ่มๆ เริ่มต้นด้วยการใช้กันแดด Sunscreen ซึ่งช่วยป้องกันอันตรายจากแสงแดด ช่วยลดการหมองคล้ำและริ้วรอยที่จะเกิดขึ้นก่อนวัย ปิดท้ายด้วย Lifting Wrinkle Serum ช่วยกระชับผิวและริ้วรอย และยังช่วยบำรุงผิวให้กระจ่างใสชุ่มชื้นยิ่งขึ้น อย่างไรก็ตามนะคะ การเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมกับสภาพผิวของคุณหนุ่มๆนั้น ก็ควรที่จะปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ที่จะช่วยแนะนำผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสำหรับสภาพผิว และป้องกันผลข้างเคียงที่อาจจะเกิดขึ้นได้ค่ะ
รู้แบบนี้แล้วต่อให้ศัตรูของผิวคล้ำร้ายกาจขนาดไหน คุณหนุ่มๆก็ไม่กลัวกันแล้วใช่ไหมล่ะคะ
แน่นอนเลยค่ะสำหรับสาวอย่างมิงเนี่ยนะคะ ก็ไม่กลัวอีกต่อไปค่ะเพราะว่าถ้ากลัวนะคะ ก็อดสวยกันหมดสิคะ
เพราะเราเชื่อว่าทุกความสวยเป็นไปได้นะคะ แต่ถ้าคุณผู้ชมอยากสวยแบบไม่ตกเทรนด์อย่าลืมติดตามชมช่วง Beauty Update ทุกความสวยเป็นไปได้กับนิติพลค่ะ
สนับสนุนโดยทุกความสวยเป็นไปได้
อัปเดตเคล็ดลับความสวยกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาอัปเดตเรื่องราวหลากหลายสไตล์ที่ แซด ที วี มีมารออยู่แล้ว อย่าเปลี่ยนช่องไปไหนเลยนะคะ
แซด ที วี หน้าดูบานมากอ่ะ
คิดว่าตัวเองยังดูดีไม่พออ่ะ
นิติพล Makeover
อยากเกาหลี
สวยแล้วนะคะ แต่อยากสวยกว่านี้อีก นิติพล Makeover สวยอย่างใหม่ไม่ต้องศัลยกรรม นิติพล Makeover
แววตาคู่นั้นที่เชียงดาวทำให้เรามาถึงด่านช้าง ที่ที่ยังต้องการความช่วยเหลือ เรากลุ่มอีซูซุและกรมทรัพยากรน้ำบาดาล ร่วมกันสานต่อโครงการอีซูซุให้น้ำเพื่อชีวิต สร้างระบบพัฒนาน้ำดื่มสะอาด เพื่อให้แววตาของเด็กที่นี่และที่ต่อๆไปกลับมาสดใสเหมือนเดิมอีซูซุให้น้ำเพื่อชีวิต
ทำไมฟิล์มติดรถยนต์ต้องลามิน่า
ผมเลือกฟิล์มที่ผมมั่นใจจริง ๆ ครับ ว่าเป็นฟิล์มที่ผลิตจากอเมริกา
The sun in Thailand is so hot. I use Lamina Films to cool me down.
ลามิน่าฟิล์มคุณภาพยอดนิยมของผู้ใช้รถ
ครีมโทนัฟมีตัวยาคอลนัฟเทใช้รักษาโรคผิวหนังซึ่งเกิดจากเชื้อราน้ำกัดเท้าฮ่องกงฟุต คันตามนิ้วมือนิ้วเท้า คันในร่มผ้ากลากเกลื่อน เชื้อราบนหนังศีรษะ ครีมโทนัฟ
เรื่องราวหลากหลายสไตล์ที่ แซด ที วี ไปซอกแซกมาฝากคุณผู้ชมมารออยู่แล้วค่ะ แต่วันนี้จะเป็นเรื่องอะไรนั้นติดตามได้ใน Z Style ค่ะ
Z Style บริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัด ร่วมกับกรมการขนส่งทางบก จัดการแข่งขันอีซูซุยอดนักขับมือทองประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก รอบชิงชนะเลิศ ที่สนามทดสอบไทยบริดจสโตน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา วัตถุประสงค์เพื่อเพิ่มศักยภาพวงการขนส่งเมืองไทย สู่การเตรียมพร้อมบนเวทีการแข่งขันระดับสากล ในประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน รอบชิงชนะเลิศผู้ที่ผ่านการคัดเลือกจาก ห้า สนาม ต้องผ่านด่านการทดสอบจากทักษะการบังคับรถ บนสนามทดสอบในสถานีต่างๆ อาทิ การกลับรถรูปตัวที การขับรถในพื้นที่แคบ การขับรถและจอดรถให้ตรงจุดเป็นต้น ซึ่งผู้ชนะเลิศในแต่ละประเภทก็ได้รับรางวัลเงินสด หนึ่งแสน บาท พร้อมถ้วยรางวัลเกียรติยศจากอธิบดีกรมการขนส่งทางบก กิจกรรมดีๆแบบนี้ยังมีอีกอย่างแน่นอน ติดตามกันให้ดีๆนะคะ เรื่องราวดีๆเกิดขึ้นอีกแล้วค่ะ โดยกลุ่มบริษัทไทยออโต้ทูจำกัด นำโดยดรพยุงศักดาสาวิท ประธานกรรมการบริหารถือโอกาสฉลอง ยี่สิบ ปีการก่อตั้ง เปิดโรงงานออกแบบและสร้างอุปกรณ์จับยึดแห่งใหม่ ที่อำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานี ภายใต้องค์ความรู้ประสบการณ์ของบุคลากรของบริษัท ก็ถือว่าเป็นการยกระดับอุตสาหกรรมการออกแบบ และสร้างแม่พิมพ์อุปกรณ์จับยึดชิ้นส่วนยานยนต์ของไทย ให้ได้รับการยอมรับในระดับสากลมากขึ้นกลุ่มบริษัทไทยออโต้ทูยังพร้อมจะถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านออกแบบและสร้างแม่พิมพ์อุปกรณ์จับยึดสู่สังคม โดยยินดีต้อนรับคณะนักศึกษาอาจารย์ที่สนใจงานด้านนี้ เข้าศึกษาดูงานหรือฝึกงานอีกด้วยค่ะบริษัทนิสสันมอเตอร์ประเทศไทยจำกัดจัดกิจกรรมวันเดียวเที่ยวสนุกขับขี่อย่างปลอดภัยในเส้นทางกรุงเทพแหลมฉบังจังหวัดชลบุรี ครั้งนี้ทุกคนได้ร่วมเรียนรู้การขับขี่ทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ โดยทดลองขับจริงภายใต้สถานการณ์จำลองที่เกิดขึ้นจริงบนท้องถนน และยังช่วยในเรื่องของการประหยัดน้ำมัน งานนี้ทุกคนได้ร่วมโชว์วงสวิงกอล์ฟกันอีกด้วยค่ะ นวัตกรรมเพื่อโลกขยับและเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว เราต้องเตรียมพร้อมรับมือและเลือกสิ่งที่ดีที่สุด กิจกรรมดีๆยังคงมีอีกอย่างแน่นอน แซด ที วี ไม่พลาดนำมาแซดต่ออย่างแน่นอนค่ะ
คุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวคราวความเคลื่อนไหวรวมถึงชมรายการย้อนหลังได้ตามเว็บเพจด้านล่างนี้เลยนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะเอต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆจากฮันกุ๊กสยามสแควร์ซอยห้ารวมถึงสถานที่ถ่ายทำรายการโรงแรมลักซอร์ The Egyptian Design Hotel สวัสดีค่ะ